กลับไปเรียนซะรู้ไหมว่ามันหมดเวลาพักแล้ว
แต่อาจารย์พวกเราโดนยำเละแล้ว
โอ้ยฉันสู้ไม่ไหวแน่เลย
ฮ่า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 ที่นี่คือหลุมฝังศพของพวกแก อ๋อ
แกเองสินะที่คือต้นเหตุของเรื่องนี้น่ะ
นั่นฮีโร่บายเหรอชักสนุกขึ้นมาแล้วสิ
อย่าบอกนะว่าพวกเขาทั้งสองจะสู้กันน่ะ
เอาไปกิน เฮ้ย
มีดีแค่นี้เหรอ
อะไรนะอ้ายอะไรนี่แก
โอ้ยเยอะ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 
นี่ตายซะ
ของกากากที่แกเทมออกมาน่ะมันสู้อะไรฉันไม่ได้หรอกว้า
ย่า เฮ้ย นี่ดูถูกกันมากเลยนะย่า
จัดการมันเลย
มีดีแค่นี้เหรอฮะไอ้นี่นะไอ้นี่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 นะแกไปตายสักทีสิวะทำไมเก่งอย่างนี้วะเนี่ยอ้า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 ย
พยายามหน่อยสิไอ้โง่
อ้ายหน่อยแน่ตายซะโอ้ย
อียอจัดการมัน
หน่อยแน่แกปล่อยฉันนะเว้ยไอ้ เฮ
เอามันเล้
ยฉันโมโหแล้วนะวายหน่อยแน่เฮ้ยเฮ้ยนี่นะนี่ออกไปนะเว้ยไอ้พวกไม่มีชีวิตจิตใจเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนาย
ย มาสตาร์กัน
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ไม่นะ จัดการมัน
อย่างนี้ก็ดีสิย่าฮ่าฮ่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะสามารถดูได้ฮ่ามานี่มา
ออกไปด้วยไอ้ขี้แก้วเฮ้ยเฮ้ย
มาหาป๊าป๊ามานี่จะหนีไปไหน
ไม่ได้การหรอกเฮ้ย ไม่
ฮะตะกี้ยังโชว์เทพเลย
นะเฮ้ยไม่นะ
โดนดูดไปซะฮ่า
เข้ามานี่สิ
ไม่นะฮีโร่
ฮ่าฮ่า
แดง
บาย
ฮ่าฮ่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แกเจอฉันไปไง ตายซะ
โอ้ยเอาไปกิน
ของกระจาย
โอ้ยคิดว่าเก๋ามากเลยไงนี่นะเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยสิครับมา
มันเล ย ไม่นะหยุด
น้อยแน่แก
ดูดไป
เดี๋ยวนี้นะอย่า
ปล่อยไททันลาเวน
เอามา
ทำไททันลาเวน
เจอร์ไปเดี๋ยวนี้นะ
เอามันมา
เจอร์ไม
ไม่นะไททันลาเวนเจอร์
่อย่า
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
นี่ไง
ไม่มีทางหรอกนะมันทำอะไรฉันไม่ได้
อ้ายน้อยแน่นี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 ่
ไม่นะไททันลาเวนเจอร์
โอ้ยไม่นี่ไอตัวน่ารำคาญตายไปสักทีสิวะเฮ้ยเฮ้ยเอาของแกคืนไปเฮ้ย ย่า ย่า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 เอาออกมาสิเฮ้ยยิ่งทุรนทุรายอยู่ได้ยอมแพ้ซะเถอะแกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยนี่นะ ออกมาซะ
ไม่มีทาง
เฮ้ยไม่มีทางหรอกนะของอย่างเงี้ยมันทำอะไรฉันไม่ได้
ฉันจะฆ่าแก
ต้นฉบับโดย @alanbecker